วันนี้ผมจะมาขึ้นเครื่องบินไปที่เชียงรายกันด้วยสนามบิน ไม่ทราบว่านี่สนามบินอะไรเหรอครับ
เกลือเนื้อล็อกฟอร์ดครับผม
อ๋อ โอเค เดี๋ยววางกระเป๋าก่อน โอเค วางแล้ว
คุณตามผมมาครับตรวจสอบกระเป๋าไม่มีสิ่งอันตรายทำการเดินได้ครับตามมานี่ครับ
โอเค
ดึงดึงดึง
เฮ้ย อุ้ย เขาวิ่งเร็วจังเลยเนี่ย โอเค สงสัยที่ตรงนี้น่าจะเป็นสนามบินของ The Flash นะเนี่ย โอเคตอนนี้
นี่ครับ เจอยังผมยัง
ผมก็กำลังเดินไปหา ที่แคชเชียร์ที่พาผมไป แล้วก็
ทำไมไม่วิ่งอ่ะมันจะเครื่องบินทางการสายการบินเราจะ delay อยู่แล้วนะครับ
นี่วิ่งเสร็จวิ่งเต็มกำลังแล้วนะครับคุณแหละวิ่งเร็วเกินไป
ผู้โดยสารมากกว่า300คนกำลังรอคุณคนเดียวนะครับไม่งั้นเครื่อง delay นะ
300คนกำลังรอผมคนเดียวเหรอครับนี่หรือว่าผม
โอ้ย คุณเป็นคนที่ชักช้ามากนะครับทำให้สายการบิน take off ไปก่อนแล้วเลยต้องรอเครื่องลำใหม่
โอ้ไม่นะครับไม่นะครับไม่นะ คุณอยู่ไหนเนี่ย โอ้ไม่นะผมไม่ทันหรือนี่
ตอนนี้มีอีกสายการบินหนึ่งจะมานะ
โอเค งั้นผมก็ต้องรอ
แต่สายการบินนี้ไปของอีกเครื่องหนึ่ง
ว้าวนี่สาย
เข้ามาได้เลยสายการบินสายการบินหนึ่งนั่นเองนะจะมา ที่ โชคดีนะที่คุณได้ไปสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ
ตอนนี้ผมโชคดีมากๆเลยครับที่ผมได้ขึ้นเครื่อง ผมก็ นั่งเป็นชั้น First Class เลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะ คุณชินกินะทุกคนวันนี้จะเดินทางไปที่เชียงรายใช่ไหม
ใช่ครับ
เที่ยวบินนี้คือเที่ยวบินของสายการบิน ทันเหตุการณ์ไม่ใช่สายการบิน ชนภูเขาเขากระท่อมระเบิดภูเขาเผากะหรี่แอร์ไลน์จะเดินทางไปที่เชียงรายนะครับ
โอ้ โอ้หลีแคบนี่ฉันจะรอดไหมเนี่ย
บอกเลยว่าสายการบินนี้ ทำผู้โดยสารตายมามากกว่า1 ล้านพันต่อปีครับบอกเลยปลอดภัยที่สุดในประเทศไทย
โอ้ แล้วในเครื่องบินนี่มีใครอยู่บนเครื่องบินบ้างไหมครับนี่
โดยวันนี้เดินทางด้วยเครื่องบินโบอิ้ง 777-300 ER นะทุกคนด้วยนะครับท่านผู้โดยสาร
แล้วคนที่ขึ้นมาโดยสารเครื่องบินนี้มีกี่คนเหรอเนี่ย
มีประมาณ 410 คนครับ
หมายถึง410คนที่ไม่ได้ขึ้นเหรอครับ วันนี้ผมไม่รู้นะว่าผมจะรอดกับการเดินทางไปเชียงรายไหม
100คนก็คือผู้โดยสารผมรวมเรือด้วย
ไม่นะ เครื่องบินเริ่ม take off แล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า
บอกเลยว่ารอดแน่นอนครับท่านผู้โดยสารไม่ต้องกลัว
โอ้ไม่ รอดหนึ่งคน เพราะว่ามีแค่หนึ่งคน บางที แค่ชื่
ตอนนี้มีปัญหาจะบินเลย
อสายการบินคงไม่บอกถึง ไม่บอกถึงการ แค่ชื่อสายการบินไม่น่าจะใช่การบริการบนเครื่องบินนี้ และการขับเครื่องบินนี้หรอกใช่ไหมครับ โอ้ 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 holy crap โอ้ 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 โอ้โห ยิ่งกว่าไลออนแอร์
ตอนนี้ สายการบินเราได้ทำการ take off แล้วนะครับ ท่านผู้โดยสาร
take off มัน take off มันขึ้นสูงอะไรขนาดนั้นนะ
นี่ครับคือการ take off มาตรฐานของสายการบินครับ
โอ้ holy crap มันจะตั้งฉาก 90 องศาเลยเฮ้ย มันตั้งฉาก
ไม่ครับนี่ยังไม่90องศา
โอ้ไม่นะ
นี่ครับ 90องศาที่แท้
ตอนนี้ โอ้โอ้โอ้90แล้ว 90 องศาแล้ว ผมจะรอดมัน
รอดแน่นอนครับท่านผู้โดยสารตอนนี้ตั้งฉากประมาณ88องศาครับ
โอ้โห ผมไม่เห็นหน้าต่างแล้วตอนนี้
โอเค ตอนนี้เราได้ทำการบินเข้าสู่น่านฟ้าแล้ว
ตอนนี้ผมน่าจะปลอดภัยดีแล้วนะครับ เครื่องบินนี้เขาฝีมือการ take off เขาเก่งมากๆ ตั้งฉากได้ 90 88 องศาเลย
ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่การบินมาตรฐาน
โอเค
เอ้ยครับ ท่านผู้โดยสารท่าน
ตอนนี้เราอย่างน้อยเราก็ปลอดภัยเอ้ยเฮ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 ้ยอย่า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 เฮ้ยเฮ้ย หวังว่าผมจะรอดกับสายการบินอะไรนะครับ
สายการบินระเบิดภูเขาเผาแอร์ไลน์ผม
โอ้ แค่ชื่อก็ไม่น่าขึ้นมาเลย วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมได้ขึ้นเครื่องบินก็ได้ เป็นการขึ้น
โอเคไม่ต้องห่วงครับผมเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปกติของสายการบินระเบิดภูเขาเผากระท่อมแอร์ไลน์
เออค่อยยังชั่วไป
ซึ่งมี การปลอดภัยแน่นอนครับผม
ค่อยยังชั่วไป โอเค บางทีครั้งนี้อาจจะเป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของเครื่องบินระเบิดภูเขาเผากระท่อม และเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้
ตอนนี้กำลังบินไป ยังเป้าหมาย จะบินไปเชียงรายน่าจะไกลน่าดู
เออ
นะ
ใช่ นี่คือเราอยู่ที่ ภาคใต้ของเมืองอัเซอร์ไบจัน
โดยในช่วงนี้ผู้โดยสารสามารถกินอาหารได้ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราบินอยู่ที่สูงมากๆเลย
โอ้โอ้เครื่องบินตกหลุมอากาศเลยนี่ โอ้โอ้โอ้เฮ้ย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 
มันปกติมากครับ
เฮ้ย
คุณชินกิดูผู้โดยสารของคุณก่อนครับตอนนี้เขาเงียบๆอย่างมากเพราะว่าเขาขึ้นชินแล้ว
โอ้โอ้ เริ่มเสียว ดูจากรอบๆแล้วคนที่มาขึ้นโดยสารน่าจะมีแค่ผมคนเดียว
ไม่ครับยังมีผู้โดยสารอีกสี่ กำลังกินอาหารแบบชิล
อืมอย่าบอกนะว่าอันพวกนั้นคือผีน่ะนะ
ๆฮะ
คนที่นั่งกินอาหารชิวๆคือผีอาฆาตแค้นหรือเปล่านั่นนะ
ใช่ครับเขาคือ้
โอ
ผู้เสียชีวิตจากสายการบินระเบิดภูเขาเขากระท่อมนั่นเองเขาได้มานั่งใช้บริการสายการบินมาแล้วกว่า 40 ปี เจ้าหน้าที่ ATC ของสายการของท่าอากาศยานเชียงรายนานาชาติเชียงรายตอนนี้เที่ยวบิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดภูเขา 4341กำลังบินเข้าใกล้แล้วนะครับโอเคได้
ฮะระเบิดภูเขา
เยี่ยม ครับผม
ฮะระเบิดภูเขาเหรอ
ตอนนี้เราบินมาถึงแค่ครึ่งทางเองนะครับผู้โดยสารตื่นตระหนกครับ
อ๋อครึ่งทางเลยเพิ่งได้แค่ครึ่งทาง นั่นเสียงเด็กร้องเหรอนะ
กัปตันกัปตันอะไรเหรอ ตอนนี้เครื่องยนต์ที่หนึ่งเอ้ยตอนนี้เครื่องบินเกิดระบบมีปัญหาอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้หรือแคบโอ้โอ้
อ๋อไม่มีอะไรครับอ๋อโอเค
เอา
เข้าใจแล้ว
โอ้โอ้โอ้ หัวผมจุ่มเข้าไปในเบาะแล้วหัวผมจุ่มเข้าไปในเบาะแล้ว หัวผมทะลุออกมาจากเบาะแล้วเห็นคนข้างหลังที่เป็นผี
ผู้โดยสารจะตื่นตระหนกครับมันคือขั้นตอนการสร้างความสนุก เฉยครับ
โอ้ขั้นตอนการสร้างความสนุก ไม่ใช่ความสนุกอันนี้คือความหวาดกลัว
ไม่ใช่ครับมันคือการสร้างสีสันกับสายการบินเฉยครับท่าน
อืมสร้างสีสัน การสร้างสีสันที่สร้างสรรค์มาก
ถูกต้องแล้ว
นี่มันยิ่งกว่าไลออนแอร์
ไม่ครับสายการบินนี้คือ สายการบินที่ได้ ทำที่เป็น อะไรวะเจ้าให้สายการบินไลออนแอร์
โอ้โหขนาดกัปตันก็ยังไม่รู้แล้วผมจะรู้ได้ไงแล้วผมจะรอดไหมนี่
ตอนนี้คืออ๋อตอนนี้เราอยู่สนามบินไหนแล้วสนามบินอะไรก็ไม่รู้ครับอ้าวตอนนี้ เครื่องบินแอร์โบอิ้ง777-300 ER การถึงสนามบินอะไรก็ไม่รู้อีก10นาที ท่านผู้โดยสารเตรียมรัดเข็มขัดเตรียมลงจอด
โอเครักถึงครับ
การลงจอดครั้งนี้อาจจะมีความอันตรายนิดนึงนะแต่ไม่ห่วงเพราะว่าสายการบินและระบบความปลอดภัยขั้นเทพแน่นอน
แน่ใจนะ
แน่นอนครับว่าตอนนี้เรากำลังลงจอด
หวังว่ามันจะไม่ใช่ระเบิดภูเขาตามชื่อนะนั่น
ใช่ครับสายการบินแล้วไม่มีทางแน่นอน เตรียม landing
โอ้
ทราบสายการบิน
โอ้โอ้เลยครับ
ลดระดับลงลดระดับลง เตรียม landing
โอ้ไม่ อุ้ยลดมันจะลดระดับอะไรขนาดนั้นเนี่ยนี่มันปกติ
ก็ตอนนี้ถึงบนเหนือสนามบินแล้วเราต้องรีบลดระดับอย่างรวดเร็ว
นี่มันลดระดับตามปกติของสายการบินอื่นหรือเปล่านี่
ปกติมากครับไลออนแอร์เขาก็ทำกันแบบนี้แต่
เออ ไลออนแอร์ แค่ไลออนแอร์มันก็อันตรายแล้วหัวผมจุ่มเข้าไปในบ่อแล้ว
Go down go down go down go down ตอนนี้ต้องมีการ go around ครั้ง ที่ทำการ หลังจากนั้นเราเข้าสู่แผนการบินนะครับจากสนามบินนะครับ เตรียม land ได้
หวังว่าจะไม่ปืดปืดโพอัพนะ
แน่นอนว่าไม่มีทางครับผม ตามแผนการบิน เตรียมแล้ว เพื่อทำการ landing ดับเครื่องยนต์
โอ้อ๋อ หวังว่าจะไม่ หวังว่าสิ่งที่คุณเล่ามาว่าตายไป400 4,000กว่าคนนั่นเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับ
เปล่าเลยครับเป็นเรื่องจริง
อู้
ตอนนี้สายการบินเราเตรียม landing แล้ว
โอ้โหเหมือนยมบาลมาแตะไหล่แล้วเลย
เป็นเรื่องปกติมากครับสำหรับสายการบินเรา
เออไม่อยากลงไป พิภพมัจจุราช
ปกติอยู่แล้วครับสายการบินเราเตรียม landing
ช่วยด้วย
โอ้ shit
ยมบาลมันมาแตะไหล่แล้ว
Landing แล้วครับ
อู้ โอเค ผมนึกว่าผมจะตายกับสายการบินนี้ไปแล้ว นี่แต่
แต่อย่าลืมนะครับว่า เราจะบินกันต่อนะ คุณเตรียมไปกินอาหารให้เรียบร้อยเลย
โอเค ยอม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 
แป๊บนึงนะชินจังตักตอนนี้ออกด้วย